สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel Heavy Meeple เปลี่ยนเกมที่ยากให้ง่ายสำหรับคุณ วันนี้เรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Red Rising Collectors Edition วันนี้นะครับเรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Red Rising นะครับ ก็เกมนี้นะครับออกแบบโดย Jamey Stegmaier Alexander Schmidt นะครับ ของค่าย Stonemaier Game นะครับ เกมวันนี้เนี่ยเกมจะเป็นไงเราไปดูกันเลย เกมนี้นะครับเล่นได้ทั้งหมด 1-6 คนนะครับ แล้วก็ใช้ระยะเวลาเล่นเนี่ย 45-60 นาที ผู้เล่นเนี่ยก็อายุตั้งแต่ 14 ปีขึ้นไปนะครับ โดยที่เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ เอาตัว mechanic วิธีการเล่นเนี่ยเอามาจากเกมที่เคยออกมาแล้วจริงๆชื่อที่ชื่อว่า Fantasy Realm นะครับ แล้วก็เอาธีมหรือว่าโครงเรื่องเนี่ยของ Red Rising ซึ่ง Red Rising เนี่ยเป็นหนังสือชื่อดังของคุณ Pierce Brown นะครับ บางคนอาจจะเคยอ่านเพราะว่ามีแปลไทยแล้วด้วยนะครับ มีทั้งหมด 3 เล่มนะครับ เดี๋ยววันนี้เกมเป็นยังไงเราไปดูกันเลย อย่างที่บอกนะครับว่าเกมนี้เนี่ยธีมสร้างมาจากหนังสือชื่อเรื่อง Red Rising แต่ว่าไม่ต้องสนใจธีมครับ เราสนใจแค่วิธีเล่นพอ เพราะว่า ธีมกับวิธีเล่นเนี่ยมันไม่ค่อยไปกันเท่าไหร่นะครับ เรามาดู setup กันก่อนนะครับ อย่างแรกกางบอร์ดไว้ที่กลางโต๊ะนะครับ อย่างที่ 2 เราทำการสลับการ์ดนะครับ การ์ด Character Deck ตรงนี้นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 112 ใบสับทั้งหมดนะครับ แล้วก็วางไว้ ตรงกลางนะครับ เป็นกอง Character Deck นะครับ ถัดมา ในแต่ละบ้านตรงนี้นะครับ ในแต่ละบ้านเนี่ย เราจะเปิดการ์ดออกมา 2 ใบนะครับ ก็เปิดเลย แล้วเวลาเปิดเนี่ย เปิดปุ๊บก็เราก็จะเรียงลงมาแบบนี้นะครับ ก็คือจะให้เห็นสีเห็นแต้มนะครับ เห็นชื่อนะครับ ความสามารถไม่ต้องเห็นก็ได้นะครับ แล้วก็เปิดอันนี้มาทุกบ้านเลยนะครับ บ้านละ 2 ใบ เปิดออกมาอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้น ก็ทำการแจกการ์ดให้ผู้เล่นแต่ละคนนะครับ ทั้งหมดคนละ 5 ใบ นะครับ ทีนี้เนี่ยอันนี้ผมจะ set up สำหรับ 2 คนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นมากกว่านั้นก็ set up ได้ตามปกติก็คือแจกการ์ดคนละ 5 ใบเลย อย่างนี้นะครับผมก็จะเล่นเป็นสีฟ้ากับสีเขียวนะครับ ก็แจกไปคนละ 5 ใบ โดยที่การ์ดนี้เป็นความลับนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็แจก Influence Token นะครับ อันนี้เนี่ยคิ้วสี่เหลี่ยมให้ทุกคนคนละ 10 อัน Fleet Token นะครับที่เป็นรูปจรวดเนี่ยจะให้คนละ 1 อัน วางไว้ตรง Fleet Tag ตำแหน่งที่ 0 นะครับ ตรงนี้ Salvage Token นะครับ อันนี้เนี่ยเราเอาออกไว้ตรงกลางไว้ก่อนนะครับ ก็คือจริงๆ วางไว้ตรงรูหน้าก็ได้ หรือวางไว้ข้างนอกบอร์ดไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถัดมาเราจะทำการสุ่ม ความสามารถบ้านของแต่ละคนนะครับ ก็คือแต่ละคนเนี่ยจะได้บ้านสีไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือสับแล้ว ก็เลือกสุ่มออกมาเลยนะครับคนละ1นะครับทีนี้เนี่ย ตัวสีผู้เล่นเนี่ยเราจะยังไม่เลือกก็ได้หรือถ้าเกิดใครชอบสีไหนก็เลือกก็ได้ก็แล้วแต่ถ้าเกิดสมมุติเราอยากเล่น สีให้ตรงกับบ้านอย่างเงี้ยผมได้สีเหลืองผมก็เปลี่ยนคิ้วเนี่ยเป็นสีเหลืองก็ได้นะครับถ้าอยากเล่นสีให้ตรงกับบ้านนะครับ หรืออย่างอันนี้ได้สีทองก็จะเป็นสีทองก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยหา first player แต่ว่า first player เนี่ยเราจะหาในกรณีที่ผู้เล่นคนอื่นไม่มีใครมีความสามารถ Apollo นะครับเพราะว่า Apollo เนี่ยความสามารถพิเศษ เป็นบ้านเดียวเลยที่จะได้เล่นก่อนและจะได้เล่นเป็นคนสุดท้ายของทุกๆเกมนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติ เราไม่ได้สุ่มความสามารถ Apollo ขึ้นมา แล้วเราเล่นบ้านอื่นสมมุติอันเนี้ยผมเล่นเป็นบ้านหนึ่งกับบ้านเนี้ยที่ไม่ใช่ Apollo ก็ทำการสุ่ม First Player ตามปกติแต่ถ้ามีบ้านไหนที่เป็น Apollo บ้านนั้นจะได้ First Player ไปก็คือจะเล่นเป็นคนแรกเสมอนะครับอย่างเงี้ย Apollo ก็ได้ First Player ไปนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ก็สุ่มเอานะครับ ถัดมาลูกเต๋าวันนี้ก็วางไว้ข้างนอกก่อนนะครับยังไม่ได้ใช้ ต่อมาตัว Helium Token นะครับก็วางไว้ตรงกลางตามบอร์ดตรงนี้เลยทีนี้เนี่ยในกรณีที่ถ้าเราเล่นกัน2คนนะครับตรง Institute เนี่ย เราจะต้องวางผู้เล่นคนอื่นด้วยอย่างอันนี้เนี่ยก็คือจะมีสีแดงเพิ่มเข้ามาวางเป็นทั้งหมด3คิ้วนะครับไว้ใช้เป็นตัว Tie Base นะครับ อันนี้ก็จะเสร็จ set up ทั้งหมดแล้วก็พร้อมเล่นเลยนะครับ เกมนี้ก็วิธีการเล่นง่ายๆครับจะมี Player Aid ให้ด้วยนะครับซึ่ง Player Aid ก็ทำออกมาค่อนข้างดีมากนะครับบอกไอคอนทุกอย่างบอกทั้งหมดเลยว่าในแต่ละ turn เราทำอะไรบ้างอย่างแรกนะครับเมื่อเข้า turn เราจะทำได้1ใน 2 อย่างก็คือ 1 เรา lead หรือ scout นะครับ วิธี lead เนี่ยก็คือการเล่นการ์ดจากมือนะครับทีนี้เรามาดูลักษณะของการ์ดกันก่อน เรามาดูลักษณะของการ์ดกันก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นการ์ดอย่างที่บอกว่าการ์ดเนี่ยก็จะมีหลายๆสีอันดับแรกคือชื่อ ต่อมานี่คือสีนะครับจะมีสีอยู่อย่างนี้คือสีเหลือง ส่วนอันนี้คือแต้มตอนจบเกมในกรณีที่เราถือจนจบเกมนะครับถัดมาอันนี้คือรูปนะครับไม่มีอะไรด้านล่างตรงนี้ก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็น deploy action ก็คือในกรณีที่เราเล่นการ์ดใบเนี้ยจากมือก็จะเกิดความสามารถตรงนี้นะครับส่วนด้านล่างจะเป็นแต้มตอนจบเกมถ้าเราสามารถทำตรงนี้ได้แล้วเราถืออยู่ในมือถ้าเราทำ combo ตรงนี้ได้ก็จะได้บวกแต้มตรงนี้ไปเพิ่มด้วยตอนจบเกมนะครับ ส่วนการ์ดบางใบทีนี้ สังเกตว่าตัวการ์ดบางใบอะครับมันจะมีแถบสีข้างๆอย่างเงี้ยจะมีแถบสีข้างๆนี้ด้วยนะครับ แถบสีข้างๆนี้เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าการ์ดใบนั้นเนี่ยจะได้แต้มหรือโดนลบแต้มจากอะไรบ้างอย่างอันนี้เนี่ยเป็นรูปคน อย่างตัวนี้เนี่ย เป็นรูปคนบอกว่าถ้าจบเกมเนี่ยอยู่กับเนโรจะได้อีก10แต้มแล้วถ้าอยู่กับโจโฟรเนี่ยจะได้อีก10แต้มด้วย หรืออย่างใบนี้เนี่ย แถบเป็นสีดำตอนจบเกมบอกว่าถ้าจบเกมอยู่กับ Obsidian ก็คือมี Obsidian ก็คือมีการ์ดสีดำในมือ จะได้บวกอีก 18 แต้ม นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการดูแถบคร่าวๆนะครับแต่บางใบจะไม่มีเพราะงั้นบางใบถ้าไม่มีปุ๊บก็ความสามารถก็อ่านเอานะครับเรามาดูอย่างแรกกันก่อนอย่างแรกก็คือการ lead นะครับก็คือการเล่นการ์ดในมือ1ใบซึ่งการ์ดในมือเราเล่นใบไหนก็ได้ไม่มีข้อจำกัดนะครับเวลาเล่นเราก็คือเอาการ์ดเนี่ย เล่นจากมือลงมา ลงในบ้านแต่ละบ้านทั้งหมด4บ้านนี้นะครับลงบ้านไหนก็ได้หลังจากนั้นเมื่อเล่นเสร็จปุ๊บ สมมติ ผมลงเล่นตรงที่จูปิเตอร์นะครับผมลงเล่นที่จูปิเตอร์เมื่อลงเล่นเสร็จปุ๊บ ก็จะทำ deploy action นะครับ action ตรงนี้ก็จะเกิดผลทันทีก็ขึ้นอยู่กับว่าการ์ดที่เราเล่นเป็นอะไรนะครับ deploy action เนี้ย ต้องทำนะครับทำเท่าที่ทำได้สมมุติเราเล่นไปปุ๊บ ถ้ามันไม่มีคำว่า you may อย่างเงี้ยถ้าไม่มีคำว่า you may คือคุณต้องทำแต่ก็ทำเท่าที่ทำได้เพราะบางทีเราลงเราอาจจะทำไม่ได้ก็ได้นะครับแต่ถ้ามีคำว่า you may คุณจะเลือกทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ สมมุติผมเล่นใบนี้นะครับใบนี้ pathologist นะครับ ผมลงเล่นใบนี้ใบนี้บอกว่าเมื่อผมลงเล่นปุ๊บจะสามารถ banish the bottom card นะครับทีนี้เนี่ย bottom ก็คือการ์ดใบล่างสุด top ก็คือการ์ดใบบนสุดนะครับ banish คือการเอาออกจากเกมนะครับเกมนี้เนี่ยจะไม่มีกองทิ้งนะครับเกมนี้ไม่มีกองทิ้งทุกครั้งที่มีการ banish card อย่างเช่นในนี้บอกว่าลงปุ๊บเอาการ์ดใบล่างสุดออกจากเกมการ์ดที่เอาออกจากเกมมันจะออกไว้ข้างนอก นะครับก็จะมีการกองไว้ข้างนอกแต่ว่านี้ไม่ใช่กองทิ้งซึ่ง banish card จะต้องเอาออกไว้ข้างนอกเรื่อยๆนะครับเพราะการ์ดบางใบจะได้แต้มพิเศษตามการ์ดที่ banish ด้วยหรือว่ามีการ์ดชื่อนั้นๆที่ banish อยู่ อย่างนี้เนี่ยพอผมลงเล่นปุ๊บใช้ความสามารถเสร็จหลังจากนั้น ผมจะทำการหยิบการ์ดจากบ้านต่างๆหรือจากกองโดยที่การ์ดที่หยิบห้ามเป็นตำแหน่งเดียวกับที่ผมลงเล่นอย่างเมื่อกี้เนี่ยผมลงเล่นที่จูปิเตอร์เพราะงั้นเนี่ยผมไม่สามารถหยิบการ์ดจากจูปิเตอร์ได้ สมมติผมลงที่ใบนี้แล้วผมอยากได้ Servo เนี่ยผมก็หยิบ Servo ขึ้นมือได้เลยนะครับ ทีนี้การ์ดในมือเราก็จะมี5ใบ เสมอหรือบางทีเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วเราได้การ์ดมาเพิ่มจากความสามารถก็จะมีการ์ดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สมมติอย่างนี้ ผมลง Pathologist ใช้ความสามารถแล้วผมก็หยิบ Servo ขึ้นมือที่ Mars นะครับทีนี้เนี่ยการที่เราเลือกหยิบการ์ดจะขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้โบนัสของ location ที่ไหนนะครับ อันดับแรกจูปิเตอร์นะครับอันนี้ผมลองกลับมาก่อนสมมุติจูปิเตอร์ความสามารถของจูปิเตอร์เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยิบการ์ดจากจูปิเตอร์จะทำให้ Fleet Track เนี่ยขึ้น1ขั้น นะครับFleet Track จะขึ้น1ขั้นนี่คือความสามารถของจูปิเตอร์ Mars ทุกครั้งที่เราหยิบ Mars เราจะได้ฮีเลียม นะครับฮีเลียมไปเก็บไว้กับตัว1อันนะครับ Luna เนี่ยทุกครั้งที่เราหยิบ Luna เราจะได้ Server Token มานะครับ โดยที่ Server Token เนี่ย ตัว Server Token เนี่ยเราจะมีอยู่กับตัวหรืออยู่กับคนอื่นก็ได้ ถ้าเราลงปุ๊บเราจะไปชิงตัวนี้มาทันทีแล้ว ความสามารถของบ้านเราจะเกิดนะครับ ความสามารถของบ้านเราเนี่ยมันจะเขียนทันทีว่าตัว Server Token เนี่ย เวลาเราได้มาแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งความสามารถของการ์ดแต่ละใบ ความสามารถของบ้านแต่ละใบก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็อ่านเอาไม่ว่ามีความสามารถอะไรบ้างนะ อันนี้คือกรณีที่เราหยิบจาก Luna ต่อมา Institute ถ้าเราหยิบจาก Institute เราจะทำการเอา Influence Token ของเราเนี่ยไปวางไว้ที่ Institute ตรงนี้ นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแต้มจบเกมด้วยนะครับ อันนี้ในกรณีที่ถ้าเราวางแล้วเราหยิบการ์ดจากบ้านทั้ง 4 บ้านนี้นะครับ หรือถ้าเราไม่พอใจการ์ดที่หยิบจาก4บ้านนี้ขึ้นมือ เราสามารถหยิบจากกองก็ได้ สมมุติเราหยิบจากกองปุ๊บก็เอาขึ้นมือได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ได้คือเราก็จะไม่เห็นก็คือเป็นการสุ่มนั่นเองนะครับ ถ้ากรณีที่เราไม่ได้อยากได้การ์ดที่อยู่บนนี้นะครับ อันนี้เอาขึ้นมือ แต่กรณีที่เราหยิบการ์ดจากกอง เราจะต้องทอยลูกเต๋า นะครับ ทอยลูกเต๋าได้ลูกเต๋าหน้าไหน เราจะได้สิ่งของตามนั้นนะครับ ซึ่งลูกเต๋าเนี่ยมันก็จะล้อไปตาม บ้านต่างๆ อย่างอันแรกอันนี้เนี่ยพอทอยปุ๊บก็จะได้ Fleet Token ขึ้น1ขั้นนะครับ อันนี้ก็จะได้ฮีเลียมนะครับ ถัดมาอันนี้ก็ได้เป็น Sovereign Token นะครับ อันนี้ก็จะได้วาง Influence ที่ Institute นะครับ ส่วนอันนี้คือการหยิบ Top Deck นะครับ ไป Banish นะครับ อันสุดท้ายก็คืออันนี้เนี่ยหยิบจาก Top Deck เหมือนกัน แต่พอหยิบจาก Top Deck เนี่ยเราจะต้องเอาการ์ดมาวาง ลงบนนี้เพิ่ม ซึ่งเป็นการเพิ่มการ์ดบนบอร์ดนะครับ แต่เราไม่ได้ความสามารถของ location ที่เราวางนะอันนี้คือสิ่งแรกที่เราทำได้คือการ lead ต่อมาการ scout นะครับ ในกรณีที่เอ้ยเราพอใจการ์ดในมือแล้วเราไม่อยากเล่นการ์ดในมือ เราสามารถเล่นการ์ดจากกองได้โดยที่เราเปิดจากกองขึ้นมาเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นการ์ด จากกองที่เราเปิดมาเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาลงบ้านไหนนะครับ เมื่อเราเอาลงบ้านนั้น เราจะได้ความสามารถของบ้านนั้นทันที อย่างเช่นในนี้ผมเปิดมาแล้วผมลงที่จูปิเตอร์ แล้วผมลงที่จูปิเตอร์ Fleet Token ก็จะขึ้นทันทีนะครับ Fleet Tag ก็จะขึ้นทันที ซึ่งสังเกตว่าสมมติการนี้แบบนี้แล้วสิ่งนี้ผมเริ่มต้นมี 5 ใบ ผมไม่ได้เล่นการ์ดในมือ แต่ผมเล่นการ์ดจากกองก็คือเปิดกองมาแล้วก็วางลงจูปิเตอร์เลย เพราะงั้นเนี่ยการ์ดในมือผมไม่ลดไม่เพิ่ม วิธีนี้เนี่ยจะทำให้เราได้ความสามารถของบ้าน แต่ เราจะไม่ได้จั่วการ์ดและเราจะไม่ได้ทิ้งการ์ดนะครับเพราะงั้นเนี่ยเปิดมาวางปุ๊บได้ความสามารถของบ้านแล้วก็จบ turn ทันทีนะครับอันนี้คือการ scout นะครับ เพราะงั้นเนี่ยพอเข้า turn เราก็ทำอย่างแรกก็คือ lead หรือ scout lead ก็คือเล่นการ์ดลงเล่นการ์ดจากมือเกิดความสามารถแล้วเราทำการหยิบการ์ดจากบ้านอื่นที่ไม่ใช่บ้านที่เราลงนะครับหรือหยิบจากกองแล้วก็ทอยเต๋านะครับและความสามารถของบ้านด้วยหลังหรือเราจะ scout เนี่ยก็คือเปิดการ์ดจากกองเล่นการ์ดจากกองลงบนบ้านแล้วได้ความสามารถของบ้านนะครับ ทีนี้สรุปก่อนนะครับ ก็คือความสามารถของบ้านมีอะไรบ้างอย่างแรก ขึ้น Fleet Track อย่างที่2มา หยิบ Helium Token Luna หยิบ Solvent Token นะครับแล้วล่อความสามารถของเผ่าของเราก็จะเกิด Institute ได้วาง Influence นะครับ ซึ่งกฎการเล่นมีแค่นี้นะครับเราก็จะเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะเกิด trigger จบเกม trigger จบเกมมีอะไรบ้าง วิธีที่1นะครับก็คือเกิดเหตุการณ์ครบ3อย่างนะครับอย่างแรก มีคนที่ขึ้น Fleet Track เนี่ย ได้ถึงขั้นที่7นะครับถ้าถึงขั้นที่7เมื่อไหร่ ก็จะเป็น trigger อย่างแรกนะครับอย่างที่1อย่างที่2มีคนเก็บ ฮีเลียม ได้ทั้งหมด7เม็ด ถ้าได้7เม็ดเมื่อไหร่ก็จะเป็น trigger อย่างที่2อย่างที่3มีคนวาง Influence ที่ Institute เนี่ยครบ7เม็ดเมื่อไหร่ก็จะเป็น trigger อย่างที่3นะครับ เพราะงั้นเนี่ยจะจบเกมก็ต่อเมื่อเกิด trigger แบบนี้ครบทั้ง3อย่าง ถ้าครบทั้ง3อย่างปุ๊บคนที่ทำ trigger จบเกม เราก็จะเล่นๆวนไปจนถึงคนสุดท้าย นะครับแล้วคนที่เป็นอพอลโลจะเล่นอีก action หนึ่งแล้วก็จะจบเกมทันทีนะครับเพราะงั้นทุกคนจะได้เล่น action เท่ากันยกเว้นอพอลโลจะได้พิเศษหน่อยก็คือได้เล่นเพิ่มอีก1 action นะครับ ทีนี้เนี่ยนอกจากจะเกิดเหตุการณ์3อย่างนี้แล้วจะเกิด trigger จบเกมอีกแบบหนึ่งก็คือในกรณีที่มีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งทำ trigger จบเกมได้ครบ2ใน3ก็จะจบเกมเหมือนกันอย่างเช่นผู้เล่นสีฟ้าในอย่างนี้ผู้เล่นสีฟ้า Fleet Track ถึง7 Fleet Track ถึง7นะครับ Influence Token ถึง7อันนี้ก็ถือว่า trigger จบเกมเหมือนกันก็คือมี2ใน3ภายในผู้เล่นคนเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดเราเล่นมากกว่า2คนก็คือเล่น3 4 5 6คนขึ้นไป ถ้าทั้งวงมี7 7 7เมื่อไหร่ก็ trigger จบเกมเหมือนกันนะครับ เมื่อจบเกมเราก็จะมานับแต้มกันนะครับ ทีนี้เนี่ยนับแต้มตัว score sheet ก็จะบอกทุกอย่างแล้วว่าเรานับแต้มจากอะไรบ้าง อันดับแรก อันนี้ครับการ์ดในมือ การ์ดในมือทุกใบที่มีสัญลักษณ์นี้จะเกิดผลทันทีอย่างอันนี้เนี่ยก็จะบอกว่า สามารถเปลี่ยนใบนี้ให้เป็นชื่อใบไหนก็ได้นะครับ ก็คืออันนี้มันจะมี ผลต่อการสกอร์แต้มนั่นเองนะครับ เพราะการ์ดบางใบมันต้องการชื่อเฉพาะนะครับพูดง่ายคือการ์ดใบไหนที่มีสัญลักษณ์อันนี้เนี่ยจะทำให้เกิดผล ตอนจบเกมนะครับ ซึ่งอันนี้ทุกคนไล่จาก first player ไปก็จะใช้ความสามารถตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมานับแต้มจากการ์ด นะครับ ซึ่งนับแต้มจากการ์ดก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกแล้ว อันดับแรกนับแต้มจากตรงนี้ บวกกับแต้มจากตรงนี้ถ้าเราทำได้นะครับ อย่างอันนี้เนี่ยได้ 12 แต้มบวกกับ 18 แต้มถ้าเรามี obsidian อยู่ในมือ อันนี้มี obsidian พอดีนะครับ เพราะงั้นอย่างเงี้ยใบนี้ใบเดียวได้ทั้งหมด 30 แต้มก็คือ 12 บวก 18 แต้มนะครับ อันนี้ใบแรกใบที่ 2 เป็นอะไรก็นับไปเรื่อยๆนะครับ จนครบการ์ดในมือทั้งหมด นะครับ ถัดมาบวกแต้มของ Fleet Track นะครับ Fleet Track ของเราอยู่ตรงไหนเราก็จะบวกแต้มตามนั้นนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยผมอยู่ที่เบอร์ 7 ก็ได้ทั้งหมด 28 เดี๋ยวอยู่ที่เบอร์ 7 ก็ได้ทั้งหมด 28 แต้มนะครับ Fleet Track ถัดมานับแต้มของฮีเลียมทั้งหมดฮีเลียมเนี่ยจะเม็ดละ 3 แต้มจบเกมใครมีฮีเลียมกี่เม็ดก็ได้แต้มตามนั้นนะครับ เม็ดละ 3 แต้ม Sovereign Token นะครับ จบเกมใครเป็นคนถือ Sovereign Token อยู่เนี่ยจะได้พิเศษ 10 แต้ม ถัดมา Institute Tag อะครับ ทุกคนที่วางจะไม่ได้แต้มนะครับ เราจะดูว่าใครที่วางเป็นที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ กรณีที่ถ้าเราวางเป็นที่ 1ดูแต้มตรงนี้ ถ้าเราวางเป็นที่ 1 เราจะได้ อันละ 4 แต้ม นะครับ ถ้าเราวางเป็นที่ 2 จะได้อันละ 2 แต้ม แต่ถ้าเราวางเป็นที่ 3 จะได้อันละ 1 แต้มนะครับ เพราะงั้นเนี่ยตัว Institute เนี่ยตอนวางต้องดูให้ดีว่าเราเป็นที่ 1 หรือเปล่า เพราะถ้าสมมุติเราวางเยอะแต่เราไม่ได้ติดอันดับที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 เราจะไม่ได้สักแต้มเลยนะครับ อันสุดท้ายอันนี้เป็นแต้มลบนะครับ ทีนี้เนี่ยการ์ดในมือ ถ้าจบเกมเรามีการ์ดเกิน 7 ใบ สมมุติผมมีทั้งหมด 8 ใบ อันนี้สมมุติผมมีอันนี้ 5 ใบละ อย่างกรณีเนี่ยผมมีทั้งหมด 8 ใบ 8 ใบนะครับ ซึ่งเวลาเราสกอร์แต้มเราสกอร์แต้มไปครบทั้ง 8 ใบแล้ว แต่ทีเนี้ยการ์ดที่เกิน 7 ใบที่ 8 9 10 ไปเป็นต้นไปเนี่ยจะลบแต้มใบละ 10 แต้มนะครับ อย่างนี้เนี่ยก็คือนับแต้มเสร็จปุ๊บผมจะโดนลบ 10 แต้มเพราะผมเกินมาใบหนึ่ง เราก็จะสกอร์แต้มตามนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยเมื่อสกอร์แต้มเสร็จปุ๊บเราก็จะรวมแต้ม ใครได้แต้มเยอะที่สุดคนนั้นก็จะชนะ ถ้าในกรณีที่เท่ากัน ใครมี Sovereign Token อันนี้ครับ จะถือว่าชนะ tie break ไป แต่ถ้าทั้งคู่เท่ากันแล้วไม่มีทั้งคู่ก็จะถือว่าแชร์ victory กันนะครับ อันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Red Rising นะครับ ก็บอกแล้วว่าเกมนี้เนี่ยวิธีการเล่นเล่นไม่ยากเลยนะครับ แล้วอุปกรณ์ดีงามมากนะครับ วิธีการเล่นเล่นง่าย แต่ว่าเกมมีความลึกค่อนข้างพอสมควรนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Heavy Meeple ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ